ก้องซดพชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซด
พชร์มูครับ
จ้านะคะ ก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดแห่งความบันเทิงนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 9 นะ เมษายนนะคะ วันครบรอบอสมทคู่สังคมไทย อายุ
73 ปีนะครับ
73 ปีนะคะวัยกำลังแบบคึกเลยนะคะ
สุดยอดนะฮะ
เพราะว่า 73 นี่คือแบบว่าเป็นวัยที่แบบไม่มีความกังวลอะไรแล้วอุ้ยอยากทำอะไรก็ทำเลยนะคะ
มีความสุขแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรคู่สังคมไทย
ค่ะ นี่นะคะ ยินดีกับช่อง 9 ด้วยค่ะนะ
ครับ เอาวันนี้ครับพี่ผัดแม็กเอาร้านราดหน้าอร่อยๆมาฝากครับ ชื่อร้านเนื้อนุ่มราดหน้าฮ่องกงครับ เป็นราดหน้าสไตล์ฮ่องกงเนื้อนุ่มๆละมุนลิ้นนะฮะ แล้วก็เป็นอาหารเหล่าฮาลาลสไตล์จีนครับ
ใช่ค่ะเป็นอาหารจีนนะ
ค่ะ
แต่ว่าคอนเซปต์คือมีฮาลาลด้วยก็ดูจากการแต่งตัวก็รู้แล้วเนาะ
อืม <laughs>
ยังไงอะตัวเองส่วนใหญ่อาหารแบบอิสลามมุสลิมก็คือมุสลิมไปเลย
ใช่ทำไมถึงมาทำเป็นอาหารจีนอาจจะแนะนำก่อนฮะคุณ
จะ ใช่ค่ะ แนะนำก่อน
อา
เอครับผม
แต่อยากรู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็ส่วนใหญ่เวลาที่เรานึกถึงอาหารมุสลิมจะนึกถึงข้าวหมกซุปอะไรงี้ก่อนใช่ไหมคะอ๋อ
ข้าวหมกผงมา ผงอะไรนะผงกะหรี่มา
กะหรี่สี
อ๋อใช
ซาล่าอะไร
่
เหลือง
ก็ว่าไปนะคะ
ค่ะ คราวนี้เนี่ยเราก็เลย เห็นว่าเอ๊ะมุสลิมไม่ค่อยมีอาหารจีนเท่าไรตอนอย่างเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเห็นอาหารจีนแล้วโอ้โฮน่ากินมากเลย
อ่าฮะ
เราก็ทำยังไงดีเนาะก็เลยกลับมา
ค่ะ
ทำเอง
ก็ไม่มั่นใจอะเนาะว่าแบบจะเป็นไปตามแบบฮาลาลหรือเปล่านะคะร้านอยู่ที่ไหนคะ
ฮาลาลหรือเปล่าใช่ ร้านอยู่ที่ตลาดใหม่ทุ่งครุค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ถนนประชาอุทิศนะคะ ระหว่างซอย 59 กับ 61 ค่ะ ถ้าเกิดว่าสังเกตง่ายๆเวลาทางเข้าเนี่ยจะเห็นธนาคารไทยพาณิชย์ อันนั้นก็คือพอสุดธนาคารไทยพาณิชย์ก็เลี้ยวเข้า
อืม
ก็เราแล้วนะคะ
มาได้เลยจ้ะใช่แล้วก็มีที่จอดรถอะไรสะดวกสบาย
แม้แต่ต้องขอชมการแต่งกายหน่อยนะคือนางแต่งเป็นจีนนะแล้วเป็นส่วนผสมของแบบว่ามุสลิม
มุสลิม
จีนมุสลิม
นะ
ด้วยค่ะ
น่ารักมากเลยนะฮะ
เป็นแบบว่าการแบบว่ารังสรรค์ที่ดีมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ตัวเองจุดเริ่มต้นเมื่อกี้บอกแล้วเนาะว่าอยากทานอาหารจีนใช่ไหมแต่ว่าเราก็กังวลว่าเราต้องไปตามแบบมีแบบฮาลาลด้วยนะคะแล้วอะไรคือแบบเอาละเราจะทำละเริ่มละอะไรอย่างเงี้ยคะ
ใช่ อันแรกสุดเลยที่เราทำจริงๆคือหอยจ๊อหอยจ๊อเนี่ยมันเป็นอะไรที่
อะ
สูตรต้นตำรับเขาต้องใส่มันหมูด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราอยากกินมากเราผ่านไปผ่านมาเท่าไรเราก็แบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้กินสักทีอันเนี้ยค่ะเราพัฒนาอันเนี้ยอันแรกสุดเลยแล้วก็พอเพื่อนๆก็บอกว่าอยากกินอยากกิน
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะจริงๆมีเพื่อนมุสลิมที่แบบรู้สึกแบบเดียวกันเยอะมากว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มีเมนูนี้
ครับ
ในสารบบของเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ก็แปลว่าทุกเมนูคือเรารังสรรค์ขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วราดหน้าฮ่องกง
แล้วก็ราดหน้าฮ่องอันนี้ค่ะราดหน้าฮ่องกงเนี่ยคือจะเห็นไหมคะว่าราดหน้าของคนไทยเนี่ยจะมีเยอะมากแบบราดหน้ายอดผักราด
ครับ
หลายๆแบรนด์ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆของมุสลิมเนี่ยไม่มีเลย
ใช่ค่ะ ไม่มีราดหน้าเลย
สามารถ ไม่มีราดหน้ารสชาตินี้บอกงี้ดีกว่าไม่มีราดหน้ารสชาตินี้แล้วก็เนื้อเนี่ยพอดีได้สูตรเด็ดเคล็ดลับมาว่าแบบโอ้โฮใส่เครื่องปรุงมากกว่า10อย่างแล้วทำให้แบบมันเนื้อนุ่มเด้งฉ่ำอร่อยเบอร์นี้ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่นะ โอ้โหแต่ดูน่าทานมากนะคุณ
อร่อยจริงๆค่ะอร่อยสุดๆใช่ค่ะ
อ่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในสูตรนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะอุ้ยอุ้ย แบบแป้งหนืดมากเลยอะนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ต่อจากนั้นแล้วนะคะมีเมนูอะไรบ้างล่ะตัวเอง
มีเนื้อนุ่มราดหน้าฮ่องกงนะคะ มีหอยจ๊อค่ะ หอยจ๊อปูเนี่ยเป็นปูสุราษฎร์เลยใช้แบบปูแบบว่าดีสุดขีดในประเทศไทยในอ่าวไทยนี่ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ ปูสุราษฎร์ ค่ะ
แล้วก็อันนี้ไชเถากล้วยเป็นขนมผักกาดทรงเครื่อง
คนจีน
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องจีนต้นตำรับจริงๆถึง
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
จะ love กันนะคะ
ค่ะ
มีโกยซีหมี่ค่ะ โกยซีหมี่อันนี้เนี่ยเราก็จะใส่หลายอย่างเลยแบบ
กินคู่มีกรอบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
แล้วก็ข้าวหน้าไก่นะคะ เกี๊ยวกุ้งน้ำ เกี๊ยวกุ้งทอด
อืม โอ้
แฮ่กึ๊นแฮ่กึ๊นอันนั้นก็อร่อยเด็ดต่อ
แค่กลืนเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ
แฮ่กึ๊นจ๋ริงๆอะสูตรมันก็คือจะต้องใส่มันหมูเหมือนกัน
อ
แต่ว่าทางเราก็พัฒนาสูตรจนไม่ต้องใส่มันหมูแล้วก็อร่อยเด็ดเหมือน
ครับ
แต่จูซี่ใช่ไหม
กันค่ะ ไม่เท่าถ้าพูดตามตรงก็คือจะไม่เท่า juicy เท่ากับที่มันจะมี ส่วนประกอบ
อ๋อ
อ
อันที่เราทานไม่
แต่
า
ได้แต่อร่อยค่ะ
อร่อยอ่ะต่อค่ะ
healthy ค่ะ
healthy
อันนั้นถัดไปจะเป็นกุ้งกระเบื้องนะคะ
นี่กุ้งกระเบื้องนะคะ
ค่ะกุ้งกระเบื้องเนี่ยจุดเด่นมันคือจะแบบหอมงา ถ้าเกิดว่าใครชอบกรอบๆหอมงาคือตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ
ค่ะ
แล้วยิ่งเด็กๆอ่ะช่วง6ขวบถึง12ขวบเวลาไปร้าน
ค่ะ ถือติดมือ
ทุกคนจะต้องสั่งอันนี้ บางคนเรียกพิซซ่ากุ้ง
ค่ะ อ
เวลามี
ครับ
า
เด็กบางคนเขาไม่กินกุ้งเลยแต่คุณแม่บอกว่าอันนี้พิซซ่าพิซซ่าเด็ก
กินเลย
กินเลยแล้วก็ติดใจเลย
ญี่ปุ่นก็ไอ้นั่นไงโอโคโนมิยากิไงใช่
อาชพิซซา
อาค่ะ
ไหมคะทุกที่มีพิซซ่าเนาะ
ใช่
อันนี้ครับเหมือนข้าวผัดหยางโจว
ข้าวผัด
ใช่ค่ะมันคือข้าวผัดหยางโจว แต่ว่าเราอาจจะแบบดัดแปลงเล็กน้อยเพราะว่าเดิมทีเดียวต้องใส่กุนเชียงแล้วก็หมูแดงค่ะแต่ของเรา
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นกุ้งกับไก่เชียงแ
อา
อุ๊ยน่าทานอะ
ทนค่ะ แต่ว่าความเด็ดของเราก็คือแบบมันจะหอมกระทะมากกลิ่นแบบจะอโรมากระทะเลย
อะฮะ เออเลิศนะคะข้างๆหนูนั่นอะไรลูก
เนื้ออันนี้เนื้อน้ำมันหอยค่ะ
อ
อ
ค่ะอันนี้ก็จะ
า
า
เป็นสไตล์จีนจะหอมน้ำมันงาจะคนละแบบว่าไม่ได้ใส่พริกไทยแบบ
ค่ะ อา
แล้วก็น้ำมันหอยอะไรอย่างงี้
ได้ค่ะเดี๋ยวช่วงที่2เรากลับมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่ช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะจะใกล้สงกรานต์แล้วเนาะไปสีลมค่ะนะคะสภาวัฒนธรรมกรุงเทพนะคะโดยดร.พลภูมินะคะวิพัฒน์ภูมิประเทศนะคะจัดงานสงกรานต์บ้านฉันสีสันสีลมนะคะก็คือ
น่าทานมาก ครับ
12-14 เมษายนนี้นะคะร่วมสร้างสีสันแบบไทยสุขไกลทั่วโลกนะคะสุดยอดเทศกาลแห่งปีที่ทุกคนต้องรอคอยค่ะ
ครับบนถนนสีลมครับพิธีเปิดครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับคุณสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศลครับมาเป็นประธานในพิธีนะครับก็อยากให้ทุกคนครับมาสาดความสุขมาปลุกความสนุกให้สุดขีดกับมินิคอนเสิร์ตสุดมันจากปออนนบครับ
ค่ะ ปออนนบนะคะแล้วก็โชว์เด็ดๆจากสาวแซ่บนั่นก็คือคุณเป็กกี้ศรีธัญญาสนุกแน่นอนค่ะพร้อมสนุกสุดฟินกับดีเจสปินนะคะโดยหนุ่มฮอตเคนภูภูมิครอสตี้นะคะ
เป็กกี้ศรีธัญญาครับ ครับ
เอาละค่ะร่วมฉลองความหลากหลายสุดยิ่งใหญ่นะคะกับ Pride Parade นะคะแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงโนราโขนแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมไทยเนาะ ที่ได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วก็มีการประกวดนะครับ Miss Amazing Bangkok Queen สงกรานต์ 2025 ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเตรียมตัวให้พอครับพี่ผัดหยิบปืนฉีดน้ำนะฮะแล้วมามันให้สุดเหวี่ยงกับสงกรานต์บ้านฉันสีสันสีลม
ใช่ค่ะ
12-14 เมษายนนี้ครับ
บอกก่อนนะคะผัดไทยไปธงธงไป พี่ไก่วรายุทธก็ไป คุณก้องปิยะก็ไป เรานัดกันแล้วว่าเราจะแต่งตัวนะคะ แบบว่าต้องสู้เขาให้ได้นะ
แบบไทยๆนะแม่ไม่โป๊เลย
ค่ะ ไม่โป๊ไม่โป๊นะคะ โป๊เดี๋ยวโดนเหยียบนะ
<laughs>
<laughs> นะคะ
โอเคครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาชิมนะฮะกับเนื้อนุ่มราดหน้าฮ่องกงครับพักสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก้องซด พชร์มู
อุปกรณ์พร้อมแล้วจ้าอยากให้ชิมอะไรก่อนจ้า
เชิญเลยค่ะ อันแรกต้องเป็น signature ของร้านเราเลยนะคะ เนื้อนุ่มราดหน้าฮ่องกงค่ะเนื้อ
อ่ะพี่ผัดทานเนื้อเนาะ
ค่ะพี่พาทานเนื้อเลยค่ะ
มาเราชิม
เชิญเลย
เนื้อนุ่มราดหน้ามันก็ต้องชิมเนื้อชิมเส้นเนาะน้ำแล้วก็ผักนะ
น้ำ ค่ะ แล้วก็ชิมน้ำ ค่ะ
ถ้าผักเหม็นเขียวมันก็ไม่โอสุเกะเนาะมาเดี๋ยวพี่ผัดจะชิม
<chuckles> ค่ะเชิญเลยค่ะ
เนื้อ
ทำหน้าที่แทนคุณผู้ชม
นุ่มยังไงครับคุณเอ
เนื้อเนี่ยเลือกมาอย่างดีแล้วก็หมักด้วยเครื่องเทศกว่า10ชนิด
10 ชนิด
10 ชนิด
โอ้ให้มันนุ่มใช่ปะ
หลายสรรพสิ่งใช่ค่ะแล้วก็ต้องแบบนวดเคล้าคลึงให้แบบว่าเขาแบบว่า นุ่ม
ไปแล้วนะ
เชิญเลยค่ะ
เอาเลยครับแม่
อืม
ละลายไหมฮะ
อืมอร่อยมาก อืม
นุ่มจริง
นุ่มละมุนแล้วก็น้ำราดหน้าแบบเหลาอ่ะ
อ
อืมื
ม
ก่อนที่เราจะชิมเมนูอื่นฝาก contact หน่อยครับคุณเอว่าร้านเปิดปิดกี่โมงช่องทางติดต่อยังไงบ้าง
ค่ะร้านนะคะเปิดทุกวันนะคะวันอังคารถึงวันเสาร์เนี่ยเปิด 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มแต่ถ้าเป็นอาทิตย์จันทร์เปิด 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะร้านอยู่ที่ตลาดใหม่ทุ่งครุนะคะระหว่างซอยประชาอุทิศ 59 ถึง 61 ดูธนาคารไทยพาณิชย์เป็นตัวที่จะเลี้ยวเข้าตลาดอะค่ะจะได้ไม่เลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็สามารถซื้อผ่านทางออนไลน์ได้นะคะจะมี
ครับผม
Robinhood นะคะ Line Man Shopee แล้วก็ของมุสลิมจะเป็น Makan Delivery ก็มีเหมือนกันค่ะ Makan ฮาลาลฟู้ด
ถ้าบอกว่าดูจากก้องซดพชร์มู
ลดไปเลยค่ะ 10% ค่ะทั้งน้ำทั้งเครื่องดื่มทุกสิ่งอย่างในร้าน
เยอะมากถึงวันที่30 เมษายน
เมษายนนี้ค่ะ
เธออร่อยจริงอ่ะอร่อยอ่ะ
แม่ซ้ำแล้วอะแม่ซ้ำแล้วอะ
อร่อยซ้ำแล้วอ่ะตัวเองลืมไปเมื่อกี้ที่มาตักอีกรอบเพราะว่าอะไรรู้ป่ะอุ้ยโหลืมน้ำส้ม
อ๋
ราดหน้าไม่มีน้ำส้มบ่ได้เด้อค่ะ
อใช่ ราดหน้าต้องมีน้ำส้มแบบพริกเหลืองอันนี้เลยค่ะใช่เลยค่ะ
อืม นี่คุณผู้ชมมันต้องมีพริกอย่างนี้ นี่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 นะคะ
ว้าว
อุ้ย
แม็กก็จะเดินคอร์สกับพี่ผัดนะครับ
ครับผม
เพื่อ มาหยิบจอปูวันนี้ฮะ
เอาเลยค่ะ
คุณผู้ชม เห็นไหม พอมีน้ำส้มจบ
จบเลยใช่ไหมคะ
อร่อยอืม
เลิศเลยใช่ไหมคะ
อืม
คุณเอบอกว่าจอปูก็คือ
ใช้ปูจากสุราษฎร์ธานีนะคะเอามาจากทะเลสดๆรีบนึ่งแล้วก็เอาเลยค่ะ
อยากโชว์จังเลยอ่ะ นะฮะว่าเนื้อปูแน่นๆมากเราต้องจิ้มดีไหมครับหรือไม่จิ้ม
จะลองสองอย่างก่อนก็ได้ค่ะไม่จิ้มก่อนแล้วค่อยจิ้มก็ได้ค่ะบ๊วยเจียอยู่นี่ค่ะ
ได้
อืม
จะได้รสชาติของปูแบบว่า
อร่อย
fresh มาก
เป็นไง
มันปูแบบตะโกนเลยครับว่าปู
ทำไมต้องปูสุราษฎร์คะ
อร่อยมาก
ปูสุราษฎร์เนี่ยเป็นช่วงที่เป็นอ่าวไทยที่อุดมสมบูรณ์มาก
อืม
แล้วก็ปูตรงนั้นเนี่ยก็เลยแบบมีรสชาติที่ดีกว่าปูที่อื่นในมุมมองของที่เรา
อ๋อ อาหารอุดมสมบูรณ์เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างคือกระบวนการผลิตด้วยเวลาที่แบบขึ้นมาจากเรือมาเนี่ยกระบวนการผลิตของเรานี่รีบทำเลยรีบเอามา
ค่ะ
อืม
นึ่งแล้วก็ control อุณหภูมิแล้วก็เวลานึ่งที่แบบว่าเป๊ะๆเราแบบไม่ได้นึ่งเมื่อไหร่เดือดก็แล้วแต่
ครับ
โอ้ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวมันเละนะกุ้งกระเบื้อง
ไม่ใช่เรา ค่ะเราจะมีเป๊ะเลย ค่ะ
ใช่ไหมคะกุ้งกระเบื้องมีฮาลาลด้วยนะ
กุ้งกระเบื้องค่ะ ค่ะทุกอย่างบนโต๊ะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างจ๊ะ
มีกุ้งค่ะมีงาน้ำมันงา
ค่ะ
แล้วก็ซอสหอยนางรมอะไรแบบเนี้ยค่ะลองพี่ผัดลองทานดูค่ะ
มากุ้งกระเบื้อง ดูซิดูซิ อือหืออืมกุ้ง อร่อยค่ะ
ค่ะ
อุ๊ย
อร่อยค่ะ
อันนี้เก๋มากเลยค่ะพี่ผาดก็คือไม่มีเส้นแต่เป็นเกี๊ยวมาทำกับน้ำราดหน้า
เกี๊ยว ไม่มีเส้น ใช่ค่ะเกี๊ยวกุ้งทอดราดหน้ากุ้งอันนี้สำหรับคนที่รักกุ้ง lover ก็เชิญได้เลยนะคะ
มาถึงเวลาของแม่ได้กินราดหน้าแล้วครับ
<chuckles>
ทีมงานมองหน้าพี่ผัดพี่ผัดเอ้ยเหลือไว้ให้ทีมงานบ้างนะ
<laughs>
ราดหน้าหยุดไม่ได้จริงค่ะราดหน้าหยุดไม่ได้จริงนะคะแล้วก็เจอกับ
โอ้ย
พริกน้ำส้มเข้าไปอ่ะ
น้ำซุปอร่อยมากเลยครับ
ค่ะ
อ่ะราดหน้าเกี๊ยวกุ้งนะฮะ
อืม
ลองดูว่าเกี๊ยวลองเปิดเกี๊ยวดูก็ได้ค่ะว่ากุ้งเน้นๆเหมือนกัน
อืม
กุ้งตะโกนอีกแล้วมีแต่กุ้งทั้งตัวเลย
ค่ะ
อืม
อ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาอันนี้ก่อนเป็น signature เหมือนกัน
อืม
โกซีม
โกยซีหมี่โกยซีหมี่นี่ต้องทานกับซอสเปรี้ยวตัวนี้ค่ะจิ๊กโฉ่วค่ะ
ี มา
ลองค่ะ
อืมกรอบเสียงกรอบ
หมี่กรอบนี่ละทอดเอง
ครับ
ทอดเองนี่คือแบบว่ากว่าจะได้สูตรนี้ก็ยากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เป็นโกส
ระหว่างที่ คุณน้องแม็กชิมนะคะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานหน่อยนะคะเมื่อกี้
ฮะ เราชิมกันก่อน
บอกไปแล้วว่าที่สีลมใช่ไหม
ใช่
มีอีกงานหนึ่งนะคะคุณผู้ชมขา งานนี้นะคะกระทรวงวัฒนธรรมนะคะโดยสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครเช่นกันค่ะโดยดร.พลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนะคะจัดงานสงกรานต์บ้านฉันที่วัดสุทัศน์เทพวรารามตรงเขาเสาชิงช้าเนาะ
ครับ
วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารนะคะสีสันแบบไทยสุขไกลทั่วโลกนะคะก็ขอชวนทุกท่านไปสนุกสนานนะคะวันที่ 12 ถึง 15 เมษายนนี้กับกิจกรรมสุดพิเศษเนาะมีพิธีเปิดนะคะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณ
ครับ สุดาวันหวังสุภกิจโกศลครับมาเป็นประธานในพิธีครับแล้วก็สุดยอดมากกับการแสดงของโอปอสุชาตาช่วงสี่ครับ
ค่ะ
Miss Universe Thailand นะฮะแล้วก็ไปพบกับโบ๊ทธาราครับป๊อปธัญชธรนะครับแล้วก็ป้าจ๋ายุทธนาจากละครเรื่อง
คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะคะ
ดิฉันเป็นกา เฉยเลย
และก็ปีเตอร์แพนนะแก๊ป
จักรินจากละครเรื่อง
จักรินละครเรื่องหมอหลวงเนาะ
ครับแล้วก็การณัฐชากับบิวณัฐพลครับจากละครเรื่องหฤทัยบดีครับแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตจาก The Golden Song ครับพี่ผาด
อุ้ยเราชอบมากค่ะสปายผิงผิงน้องแพรวน้องเอฟนะคะ
มี ครับ
ที่ตลาดนัดชุมชนแล้วก็ร้านเด็ดร้านดังอย่างเช่นนะคะ
ร้าน
ร้านบ้านพี่เอสุภชัยร้านพี่ท็อปดารณีนุชเข้าไปกับแฟนเขานะแล้วก็ร้านลูกชิ้นตรงทงผัดไทยสมูทตี้นะ
อ่า
แตงโมเนื้อล้วนไม่มีน้ำตาลน้ำแข็งแล้วก็มีผัดไทยด้วย
เอาผัดไทยไปด้วยเหรอฮะ
ไปด้วยค่ะพิเศษนะคะ
อาหารไทย
แล้วก็การแสดงมหรสพไทยตลอด4วันจากไก่แก้วการละครนะคะตั้งแต่เวลา
10
4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ
เป็นต้นไป โอเคครับมา
อร่อยล่ะอร่อยล่ะ
อร่อยมากจริงๆกับร้านเนื้อนุ่มราดหน้าฮ่องกงนะครับอร่อยจนต้องกราบเลยคร
กราบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
แล้วก็ทางรายการก้องซดพชร์มูขอมอบป้ายนี้ให้นะคะอร่อยจริงเธอ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากจริงๆนะฮะกับร้านเนื้อนุ่มราดหน้า
ค่ะ
ร้านหน้าฮ่องกง
ฮ่องกงครับเรามาฝากโปรโมชั่นกันหนึ่งรอบครับคุณเอครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ใครที่บอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะลดไปเลย 10% ค่ะทั้งร้านค่ะ
เลิศ ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
นะคะแล้วก็ช่องทางก็มีเลยเยอะแยะนะคะถ้าโทรไปถามโดยตรงก็ 061 768 26
786
7เขียนผิด
เมื่อ
เธอบอกผิดเหรอ
061 นะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
786 2694 ค่ะหรือว่าไปที่
นะคะ
Line แอดเนื้อนุ่มก็ได้นะคะ SINUANUM ค่ะเนื้อนุ่มค่ะ
ค่ะ Delivery ก็มี Line Man นะ
Robinhood
Robinhood Shopee แล้วก็ Makan Makan ก็เป็น
ค่ะมากันค่ะ ของมุสลิมเป็นแพลตฟอร์มมุสลิมค่ะ
มุสลิมนะคะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณเอมากครับกับเนื้อ
ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่
ขอบพระคุณ
นุ่มราดหน้าฮ่อง
ะ
ค่ะ
กง
ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริง
ขอบคุณค่ะเชิญที่ร้านนะคะ
ช่วงหน้าพี่ผัดยังเอาของอเด็ดของอร่อยของแซ่บมาฝากอยู่นะฮะพักสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ โอ้ยเต็มเลย
<laughs>
ก้องซด พชร์มู